สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญมีเหรียญต่างประเทศมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในเรื่องราคาของเหรียญ ที่มีราคาถึงหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งล้านบาท เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันดูนะครับว่า เหรียญราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยมีรูปลักษณ์ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบันนะครับว่า ราคาเหรียญแต่ละเหรียญ ในต่างประเทศหรือธนบัตรในต่างประเทศ มีราคาเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันนี้ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงนะครับผมนำข้อมูลมา นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ในข้อมูลที่ซื้อขายกันจริงๆนะครับในราคาปัจจุบัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านอาจจะมีเหรียญอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับซึ่งสามารถเอามาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับในช่วงแรกนี้ผมก็ นำเสนอเหรียญต่างประเทศรูปแบบต่างๆเพื่อให้ทุกท่านมา ชมมาดูกันในรูปลักษณ์สันฐานหรือลวดลายรายละเอียดของในแต่ละเหรียญในแต่ละประเทศให้ให้ชมในช่วงแรกก่อนนะครับในช่วงหลังก็จะมีตัวอย่างเหรียญที่มีราคาแพง จำนวนหนึ่งล้านบาทซึ่งขาย ไปเมื่อ วันที่สิบสี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ อันนี้มาดูรูปลักษณ์เหรียญต่างประเทศนะครับ ที่ได้สะสมเก็บไว้นะครับ ให้ดู ในรูปลักษณ์รายละเอียดนะครับอันนี้เป็นเหรียญ เมื่อปีคริสตศักราชสองพันสิบสามนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ซูมกันให้ดูชัดๆนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รูปลักษณ์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงิน ต่อไปมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับ รูปลักษณ์ในแต่ละประเทศเหรียญจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละแบบแต่ละรุ่นจะมีความสวยงาม ในตัวนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบหกนะครับประเทศฝรั่งเศส ขอบด้านข้างเหรียญ ต่อไปอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่ง อันนี้ก็ มีความเก่านะครับมีรูตรงกลาง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ ขอบข้างเหรียญนะครับ ก็ดูครบกันไปแล้วนะครับรูปลักษณ์รูปแบบของเหรียญในต่างประเทศแต่รูปแต่ละเหรียญแต่ละแบบนะครับซึ่ง ในโอกาสนี้ผมได้มีโอกาสไปหาค้นคว้าหาข้อมูล ในเหรียญของประเทศจีนนะครับที่มีมูลค่าที่ซื้อขายกันจริงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวมีมูลค่าถึง หนึ่งล้านบาทถ้วนนะครับซึ่งมี ผู้ ซื้อไปนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวเป็นเหรียญ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับเป็นเหรียญเงิน อ ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากถ้าเกิดใครมีก็ สามารถ นำมาเปรียบเทียบนะครับหรือ นำ มาเปรียบเทียบดูจาก ภาพที่ได้ค้นคว้ามานะครับหาข้อมูลมาเพื่อเป็นข้อมูลในการ ไปดู เผื่อ ที่บ้าน มีเก็บสะสมไว้นะครับ เหรียญดังกล่าวก็มีมูลค่าถึง เหรียญดังกล่าวก็มีมูลค่าถึงหนึ่งล้านบาทถ้วนนะครับซึ่ง มีรายละเอียดดังภาพที่แสดงอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งมีการซื้อขายกันจริงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับในการ เก็บสะสมเหรียญหรือสามารถ แปลงมาเป็นเงินสำหรับตนเองได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญนำมาเสนอให้ทุกท่านในทุกวันนะครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ